อ่ะ
วันก่อนดิฉันเห็นข่าว
มีเศรษฐกิจอีกเรื่องเนาะ น่าสนใจมาก
ใช่วันก่อนดิฉันเห็นข่าวว่าคือญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็ตกอันดับหลายอันดับนะคุณสังมา วันก่อนก็เพิ่งตกอันดับว่าจากอันดับสี่ของประเทศเศรษฐกิจใหญ่ของโลกก็โดนอินเดียแซงหน้าไปแล้วเนอะอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยอินเดียจะแซงเยอรมันใช่ไหมคะก็จะเป็นอันดับสามเศรษฐกิจที่ใหญ่ของโลกก็คือจากสหรัฐจีนแล้วก็มาอินเดียนะคะว่าอีกเอ่ออันดับหนึ่งก็น่าสนใจคือสมัยก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เอ่อญี่ปุ่นเนี่ยเคยเป็นประเทศผู้ให้กู้อันดับต้นๆของโลกรองจากสหรัฐใช่ไหมคะตอนนี้ถูกจีนแซงหน้าไปแล้วซึ่งการที่จีนแซงหน้าในฐานะผู้ให้กู้นี่แหละค่ะตอนนี้มันก็เลยมีคำที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Tidal Wave of China Debt ก็คือคลื่นเอ่อคลื่นมหาศาลเลยที่จะมาจากหนี้ ที่เอ่อจีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เนาะแล้วพอจีนเป็นเจ้าหนี้เนี่ย Lowy Institute ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยด้านนโยบายต่างประเทศของออสเตรเลียเนี่ยเขาได้วิเคราะห์ค่ะข้อมูลจากธนาคารโลกนะคะเขาพบว่าประประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเป็นหนี้ให้กับจีนเนี่ยผ่านทั้งโครงการพัฒนาอื่นๆแล้วก็โครงการ บี อาร์ ไอ เนอะทั้งในละตินอเมริกาแอฟริกาเอเชียกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่ประเทศยากจนเหล่านี้เนี่ยก็จะโอบรับความช่วยเหลือของจีนในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตอนนี้เนี่ยจีนเป็นเจ้าหนี้ประเทศยากจนที่สุดในโลกเนี่ยคือไล่เรียงมาเลยนะคะเจ็ดสิบห้าประเทศแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ปีนี้แหละค่ะจะเป็นปีที่หนี้เนี่ยมันถึงกำหนดชำระไงคุณสังกมา อย่างน้อยเนี่ยต้องคืนหนี้เนี่ยสักประมาณ
ค่ะ
ห้าหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญภายในปีนี้อันนี้คือตามสัญญานะเราพูดเรื่องตามสัญญาก่อนเขาบอกว่าช่วงพีคของการปล่อยกู้ของจีนเนี่ยอยู่ที่ปี สองพันสิบหก เนอะตอนนั้นเนี่ยปล่อยกู้มากถึง ห้าหมื่น ห้าหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยนะคะมากกว่าเงินกู้ของสถาบันการเงินในโลกตะวันตกรวมกันซะอีกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างรถไฟ
อืม
ท่าเรือนะคะถนนไปประเทศกำลังพัฒนาแน่นอนมันมีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอยู่เยอะนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าประเทศตั้งรับไม่ดีเนี่ยเน้นเคยอ่านรายงานนะคะถ้าประเทศตั้งรับไม่ดีเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าคือจีนอยากจะสร้างอะไรคุณก็เอาตามเนอะสุดท้ายเนี่ยคนของคุณนั่นแหละไอ้พวกเทาๆนี่แหละมันก็จะไปดึงเอามาเป็นการคอร์รัปชันแต่ว่าถ้าประเทศตั้งรับได้ดี
ค่ะ เป็นไงคะ
แล้วเลือกว่าไหนที่มันโครงการไหนที่มันเหมาะกับประเทศเราจริงๆอ่ะอันนั้นน่ะก็จะพอไปได้แต่นี่ก็จะเป็นส่วนน้อยมากเลยนะคะในโครงการ บีอาร์
อือหือ
ไอ เนี่ยเขาก็บอกว่าทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ต้องชำระหนี้คืนนะคะหลังจากมีการเลื่อนชำระเพราะติดโควิดแล้วก็ทำให้สถานการณ์เนี่ย
อืม
Lowy Institute เนี่ยเขาใช้คำว่าคลื่นเงินกู้ก็คือ Tidal Wave of Debt นะคะก็ต้องจ่ายแล้วค่ะเราก็จะต้องมาดูแล้วว่าจีนเนี่ยจะยังไงบ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาใช้เรื่องการคืนหนี้เนี่ยแหละค่ะ ให้กับหลายประเทศยากจนนะคะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันเช่นฮอนดูรัสหมู่เกาะโซโลมอนเนอะตอนนี้ไต้หวันก็เหลือคนที่จะเชียร์ไต้หวันเนี่ยคือยอมรับสถานะของจีนไต้หวันเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นน่าจะต่ำสิบแล้วนะทีนี้เนี่ยแหละค่ะตอนนี้ คนก็ติดตามกันซึ่งใน Lowy Institute เนี่ยในรายงานฉบับนี้เขาก็ให้ติดตามด้วยว่าจีนเนี่ยจะใช้ไอ้ตัวการชำระหนี้เนี่ยไปในอะไรบ้างอีกนะคะเพราะว่าคือถ้าเราดูเนี่ยลักษณะของจีนเนี่ยคือเขาจะไม่ไม่ทวงหนี้หรอกจะไม่เหมือนแบบพวกเจ้าหนี้เงินกู้โหดนะแต่จะใช้ไปอะไรเพื่อ geopolitics เอ่อภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่นะคะหรือว่าเน้น
คือบีบใช่ไหมคุณคณิกา
ใช่
มาบีบประเทศลูกหนี้อะเนาะอืม
จะบีบว่าเออ ใช่เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยโดนสหรัฐบีบถ้าคุณยอมตามสหรัฐจีนก็จะเสียเปรียบใช่ไหมอ่ะแบบนี้แบบตอนที่ไทยเป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเนาะแล้วก็เอ่อแต่เราเนี่ยก็อาจจะเป็นหนี้จีนไม่ได้มากไม่ได้มากเท่าประเทศอื่นๆนะคะหรือว่าก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงบ้างทีนี้มันมีรายงานฉบับหนึ่งที่เอ่อนิเคอิเอเชียเนี่ยเขาได้รายงานออกมาว่าคืออย่างที่คุณสังมาบอกว่าตอนนี้หลายประเทศมันเจอ China Flooding เนาะก็ China Flood ก็คือไม่ได้เป็นน้ำท่วมนะแต่สินค้าที่มันเข้ามา คือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมองเลยว่าถ้าจีนเนี่ยยังทุ่มตลาดสินค้าราคาถูกไปยังประเทศเนี่ยแบบหลายๆประเทศเจอเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจีนเนี่ยจะถูกมองไม่ดีนะเนาะแต่ว่าเน้นไปดูอีกข่าวหนึ่งคุณสังกมาคือช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาเชิญพรรคการเมืองจากประเทศในอาเซียนในเอเชียนะคะในเอเชียกลางเนี่ยในละตินอเมริกาเนี่ยไปหารือซึ่งเขาก็หารือกันเป็นประจำทุกปีละค่ะ สองสาม ปีแต่ปีนี้มีคนถามด้วยว่าจีนจะไม่ทุ่มตลาดสินค้าราคาถูกไปประเทศของเขาได้ไหมพรรคการเมืองถามเนาะน่าสนใจมากเลยจีนตอบว่าอะไรรู้ไหมคะบอกว่าถ้าประเทศนั้นไม่ต้องการเนี่ยเราก็ไม่ส่งไปนะแต่ว่าคุณสังกมา
ไงฮะ
คือสินค้าราคาถูกแล้วก็นักลงทุนจีนส่วนใหญ่ก็ไปฝังตัวอยู่ในนั้นไงเหมือนตอนเนี้ยที่ประเทศไทยโดนทุ่มตลาดอยู่เนี่ยอันเนี้ยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นทั้งนักลงทุนจีนแล้วว่าสินค้าเนี่ยมันโหมันถูกดั้มมาแบบถูกมากนะคะเนาะ
ค่ะ อืม
มันก็ยากที่จะปฏิเสธนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าจีนยังตอบแบบนี้ไม่เอาจริงเอาจังกับการที่สินค้าตัวเองไปทุ่มตลาดเนี่ยคือถึงแม้ว่าคุณจะมีหนี้เนี่ยดึงหลังอยู่คือสมัยก่อนเขาบอกว่าคนคนเอ่อคนแมนจูเนี่ยที่บังคับให้คนจีนเอ่อต้องถักเปียเนี่ยคุณสังกมาเพื่อไว้ดึงอ่ะดึงบังคับเอ่อข่มขู่หรือว่าชี้ให้ไปทางไหนทางไหนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องศิลปะการเรียกว่าอยู่ใน
อืม ค่ะ อืม
geopolitics เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะซึ่งซึ่งที่คุณกนิกาพูดเนี่ยเดี๋ยว Big Story พลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะจะคุยเรื่องจีนที่เป็นทั้งจีนขาวคุณกนิกานี่คือเป็นจีนขาวถูกไหมเขาไปลงทุนตามปกติถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่
อืมอืมแต่ที่เวียดนาม
ใช่ลงทุนตามปกติอือหือ
อ่าเวียดนามเนี่ยก็คือเป็นจีนขาวเหมือนกันอยู่อยู่ไปมันเทาคล้ายๆไทยเลยนะคะแต่ว่าเขามีวิธีการจัดการยังไงเนี่ยเดี๋ยว Big Story ห้ามพลาดแต่ประเด็นที่คุณกนิกาพูดว่าไทยเราโดนบีบทุกด้านเนี่ยตอนนี้ภาพใหญ่ๆคือมันเป็น เอ่อจริงๆอ่ะเราตกอยู่ใต้อิทธิพลอยู่สามวงนะวงแรกก็เป็นเท่าที่เท่าที่มีการวิเคราะห์กันอยู่นะคุณกนิกาคือจีนเนี่ยเป็นวงใหม่เนาะที่จะเป็นอิทธิพลแบบหนึ่งแต่จริงๆเราอ่ะตกอยู่ใต้อิทธิพลของญี่ปุ่นในเรื่องการผลิตระบบการผลิตอยู่ใต้อิทธิพลสหรัฐเรื่องระบบความมั่นคงแล้วก็อยู่ใต้อิทธิพลสิงคโปร์เรื่องระบบการเงินอันนี้มันจะมีอีกวงหนึ่งคือวงจีนอันนี้ก็เป็นเรื่องท้าทายที่ประเทศไทยเราก็ต้อง
ค่ะ อืม
เอ่อเรียกว่าฝ่าฟันมรสุมนี้ค่ะและนี่ทั้งหมดของอัปเดตข่าวเช้าทันโลกค่ะ